ครับพี่น้องสวัสดีครับ มาพ้อกันยามมื้อแลงแลงเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งคุณแม่เพ็ญเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เพิ่น หดผักบ่ ตอนนี้ก็สี่โมงกว่าพี่น้อง ตะเว็นกำลังสิตกละ ดินแห้งแล้ว แล้วเพิ่นก็ ตักน้ำหด ผักเพิ่นอยู่ ซุมนี้บอกไหมบ่แม่ คุณบอกผักไหมยาย ซุมนี้คือสิติดแล้วเนาะ ผักเกษตรน้ำตัวนี้ เกษตรน้ำมาปล่อย โอ้ยใบไม้ใบไรอะ เราต้องอัน อันนั้น เราต้องหาตะไคร่มาตักออก มันบ่ได้นั่นโอ้บักขามดกๆพี่น้อง ขามต้นนี้ดกขนาดเด้อ แดดแห้งเนาะ
อยากจะมืดเรื่อง เรื่องผมถึงมันมืด
เออไม้นี่ย้ายมาเรื่อยบ่อันใดติดแล้วก็ย้ายไปเรื่อยบ่ เออเฮ็ดไปเรื่อยๆมันเฮ็ดคู่ไปเรื่อยๆ ผักกาดอีหยังก่อนนี่แม่
กระจอนซ้ำดอก
กระจ้อน
เออถ้ามันงามมากก็จะออกดอก
อืม
ดอกมันก็ตัดได้หลายเทื่อ ตัดแล้วมันก็ออก
ผักกระจ้อนว่าติ มันคือเปียกอยู่ก็หมดมัน แล้วมันแห้งบ่
เออ เดี๋ยวที่จะ
เอาปุ๋ยขี้ควายมาห้อยสินั่นนะ ขี้ไก่ว่านั่นอยู่ในรกมันขวดออกมา
เราจะใส่ฝุ่นแล้วบัดนี้ ติดแล้ว
ครับครับ เพิ่นเพิ่นบอกเอาผักกาดน้อยไปซาวบาทนะซั่น
ผู้ใด
แล้วก็มุ่น
บ่มีผักกาดน้อยมีแต่ผักกาดจ้อน
มีแต่ผักกาดจ้อนผักกาดน้อยละอันเดียวกันละ
ก็จังว่าหว่านผักผิด มีแต่ผักบง
โอ้ยปลูกกันได้ก็ได้ขายหมดคือเก่านั่นละ อ่า ครับ มาเบิ่งแม่เพ็ญมันนดผักซื้อได้พี่น้องบ่มีหยังดอกมื้อนี้ก็ได้ น้ำมันบกหลายแล้วมันนั่น บ่ทันได้ใส่น้ำบาดาล เดี๋ยวเดินเจาะน้ำบาดาลให้เพิ่นก่อนจั่งสิง่าย ตอนนี้ทนลำบากก่อนเด้อแม่เด้อ
บ่เป็นหยัง เออบ่ซื้อ
เฮาก็เริ่มต้นจาก ศูนย์ไปก่อนนั่นล่ะ เฮาทุนฮ้อนเฮาบ่หลายคือเพิ่น เราก็ตักน้ำคลองหดไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะ สินก็คือบ่ใส่ดี <laughs> คือว่าผู้อยู่อยู่ คลองนี่อยากบกแล้วน้ำต้องปล่อยน้ำใส่เรื่อย
อันนี้มันติดแล้วนี่มันติดหมดแล้วนี่
อันใดติดมันสิซื่นเนาะ อันใดติดมันก็สิบ่เหี่ยวบ่แห้งลงเนาะ
หาปล่อยมาใส่แล้ว
ต้นสีดาถึกน้ำดูๆกันต้นพร้าวนี่ก็สิงามโพดแล้วบัดนี้ รดผักปลูกผักใส่ส่วนเฮาต้นพร้าวต้นสีดาเฮาสิใหญ่เฮาก็ปลูกผักซะก่อน เพราะว่ามันเป็นพืชระยะสั้น ซึ่งนี่เป็นพืชระยะยาวนี่ เดี๋ยวก็สิหาต้นบักฮุ่งมาให้ปลูกต้นบักฮุ่ง เอ่อก็ต้นบักเขียบเนาะพี่น้อง มาปนกันไปพอได้ ยายเพิ่นเพิ่นขาย หลายอยู่บ่ พอไว้แล้วบ่
เอาไว้แล้วเบี้ยบักฮู้กับเบี้ยบักฮู้
ไปซื้อเขาก็เบี้ยละสิบบาทพุ่นเด้ บ่ได้ซื้อก็ดีกันเนาะประหยัดต้นทุนเฮาไปอีก ติดแล้วก็งามอยู่นะพี่น้องผักเรา อันนี้ก็ผักหอม ถ้ามีน้ำบาดาลเนาะพี่น้องใส่มันเต็มเลย เต็มขึ้นมาเต็มขึ้นมาคู่พี่เลยพี่น้อง เดี๋ยวมันซึมเข้าดินเนาะ ต้นไม้เฮาก็บ่ได้หด มันแห้งไวพี่น้องมันแดด ได้แกบมาปกก็ดีกันแกบ แกบมันสิปกหน้าดินบ่ให้มันแห้ง แต่ว่าเฮ็ดผักนี่มันเมียพี่น้องเฮ็ดผักเฮ็ดมี อืม ใส่ ได้ใส่ฝุ่นอยู่ ครับทางอุดรกับพี่น้องหลายโอ้ป่าใหญ่ตัวนี้มาปล่อยนี่ โอ้โห เอาป่าใหญ่มาปล่อย พูดน่ะพี่น้องมึงป่านี่ตัวบักใหญ่ มันพ่อปิ้งมันตัวนี้ เลี้ยงเอาลูกมันบ่ โอ้ย เอาป่าใหญ่มาปล่อยไว้นี่แม่ ใหญ่โพด มันพ่อขายแล้วซุมนี้ อย่าฟ้าวเอามาเดี๋ยวผมไปหาเอามาดอก ใจเย็นๆเอาน้ำใส่มันเต็มอ่างไว้เลยนี่ นะ ผู้ใดมากินขนมใส่นี่ล่ะ เออ เพิ่นก็เฮ็ดไปพ่อนั่นล่ะพี่น้องพ่อได้ อยู่ได้กินไป ผักกาดเราก็งาม ผู้เฒ่าเพิ่นก็ซุ่มแซวนั่งกันเล่นเนาะพี่น้องเนาะพ่อเด่นก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้แล้วพี่น้องเนาะพ่อเด่นมาถ่ายให้เบิ่งซื่อๆดอกน้ำมื้อแลงอยู่บ้านโนนพี่น้องบ้านโนนคลิปหน้าจะพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อถ้าต้นมะพร้าวใหญ่ๆพี่น้องพอพ่อเด่นจะเอามะพร้าวมาลงเนาะอันนี้เพิ่นปลูกก็ปลูกใกล้ๆกันนั่นแหละแต่ว่ามันงามพ่อเด่นแล้วเอามะพร้าวมาลองลงลองเบิ่งแต่ว่าซุมละข้างนี่งาม มันอันใกล้อันนี่พี่น้องมันใกล้ผาด่างเขียวทีนี้มันเลยเป็นฮ่มครับคลิปหน้าจะพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ